จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุ่งนาสองตายายมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในยายให้ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายค่ะ จ้า มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งหมูยายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พามาเบิ่งคอกหมูยายที่ยายเฮ็ดแล้วใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นคอกหมูแม่พันธุ์ เฮ็ดคอกแม่พันธุ์โดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิพามาเบิ่งหมูยาย ยายอยากอ้างหมู หมูแม่สาวของยาย ที่ยายเอาขึ้นไว้ เป็นหมูของยายเองเนาะค่ะ ยายมีหมูแม่บอก มีหมูแม่บอกบาดนี้ ยายก็เลย เป็นแม่บอกแม่แล่นเลือดร้อย ยายก็เลยผสมเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์สองสายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือลูกของเพิ่นเนาะ ชุดแรกได้สองตัวนี่ค่ะ ยายนำเข้ามาคอกใหม่ยาย คอกใหม่เฮ็ดเฮาแต่แล้วค่ะ กรงก็เฮ็ดเอง พ่อบ้านเป็นคนเฮ็ด ก็สิบ่งามดอกค่ะ บ่งาม เฮ็ดพอใช้ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาเงินน้อยบ่มีเงินไปจ้างเพิ่น เฮาก็เฮ็ดเองค่ะ อันนี้เป็นสองสายค่ะนี่ คลอดลูกแล้วเทื่อหนึ่งนี่ ได้ 10 โต อันนี้คลอดลูกแล้วชุดหนึ่ง เป็นลูกหมูของยายเอง แม่แล่นพ่อลาดจ้ะ อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ก็รุ่นเดียวกันค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยยังบ่สมยังบ่ติดค่ะ เพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็เลยบ่ทันได้สมเพิ่น เป็นรุ่นเดียวกันจ้ะ สองสายจ้ะ แล้วมาเบิ่งรุ่นใหม่ของยายบาดนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นเอื้อยเพิ่น บาดนี้รุ่นที่สองที่ยายเอาไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะ อันนี้แม่เพิ่นเป็นแม่แล่น พ่อเพิ่นก็แล่นค่ะ ก็เลยออกมาเป็นเลือดร้อยคือเก่าจ้ะนี่ แม่สาวนี่เพิ่งสมไป เพิ่งสมเมื่อวานจ้ะ ยังบ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านจ้า งามบ่หมูยาย ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกของอีกแม่หนึ่ง แม่ล็อกพ่อแล่นสำหรับตัวนี้จ้ะ ก็สองสายคือกัน นี่จ้ะ ตัวนี้ก็เลือดร้อยจ้ะ เป็นแลน สมแล้วได้ 4-5 มื้อแล้ว อันนี้เป็นแม่สาว แม่สาวแม่พันธุ์ที่หมูยายคัดไว้ขึ้นมาเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ เป็นหมูยายเอง ยายก็เลยอยากเอามาโชว์มาอ้างให้เพื่อนๆเบิ่ง ฝากติดตามยายแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ อันนี้ยายอยากอ้างหมู แล้วก็คอกหมูยายที่เฮ็ดขึ้นใหม่ สำหรับคอกหมูเนาะค่ะเนาะ คอกหมูนี่ความกว้าง 3 เมตร 50 ความยาว 10 เมตร เฮ็ดได้เป็นสองห้อง ห้องละ 5 เมตรเนาะค่ะ เสาหกต้น ยายสร้างเบิด 40,000 บาทจ้ะ แล้วก็ซื้อกรงเหล็ก ซื้อเหล็กมาเฮ็ดกรง เฮ็ดเองจ้ะ ก็เบิดอยู่ 10,000 บาท สำหรับกรงเนาะค่ะ สำหรับคอกหมูคอกนี่ โรงเรือนแม่พันธุ์ที่เฮ็ดใหม่นี่ ยายสร้าง รวมทั้งกรงทั้งคอก ยายสร้างเบิด 50,000 จ้ะ ยายก็เลยอยากเฮ็ดแล้ว แล้วยายก็เลยอยากมารีวิว มาอ้าง จั่งใดก็ฝากติดตามยายแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิป ยายกะบ่มีหยังหลายดอก แต่ว่าก็อยากแลกประสบการณ์ แลกความรู้กับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อมีสิ่งดีๆแนวใดสิ อันนั้นก็แนะนำแลกเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายมาอ้างหมูแม่พันธุ์ใหม่ยาย นี่จ้ะ แม่ใหม่ที่เอาเข้า เป็นจั่งใดน้อ งามบ่น้อ นี่จ้ะ สมแล้วจ้า สองแม่ แม่แรก แล้วก็แม่ที่สามนี่สมแล้วจ้ะ ยังตัวนี้ยังบ่ทันได้สมค่ะ ส่วนแม่นี่ก็แม่สาวคือกันจ้ะ ยังบ่ทันได้สม แม่ใหม่ อันนี้แม่เก่าจ้า นี่ ได้ลูกแล้วชุดหนึ่ง เพิ่งหย่านมออกมาค่ะนี่ ที่เพิ่นได้ลูก 10 โต เพิ่งหย่านมเพิ่นออกมาจ้ะ เพิ่น ค่ะ จั่งใดกะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหรอกค่ะล่ะ แค่อยากอ้างแม่พันธุ์เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ